จันทราแจ่มฟ้า คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตา ทำนาสองคน
ชวนน้องชมจันทร์เจ้า ค่ะ จันจ้า ขอข้าวขอแกง ยังรอขอแหวนพลอยแดงใส่มือน้องข้า หน้ายน
โบราณเปรียบเคยเอ่ยไว้ ให้เรา ตึงใน กระบน
จริงหรือเปล่า
ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผลมีมามากมา
จั
ย
นทราเต็มดวงโดดเด่นอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ไหนไม่รู้
กระต่ายยังเป็นล้อจันดวงใจ กระต่ายไม้มัน ชมจันทร์ทุกวันไม่ไหว
เนียงมองสองผู้ชูชันอ่อนจันโปรดจงเมตตา ยังคอยคอยล่วงล่วงลา จากฟ้า มาไกลกระต่ายเอ๋ย
ไหนกระต่ายยังไม่เห็นสักตัวเลย
นี่ไงกระต่าย
นี่กระต่ายแล้วเนี่ย กระต่ายนะ
กระต่ายแน่นอน โอ้
ทำไมจ๊ะ
โอ้ หนุ่มสะแง และสาวเฝ้าปองรัก
รักจริงหรือเปล่าเนี่ย
ผูกสมัคร
ทำไม
รักมัน
ไม่เชื่อหรอก
สัมพันธ์ไม้
อุปสรรค รักจริง ของหญิงชายมีมากมายศักดิ์ศรี ที่ต่างกัน
ไม้ป้องมองจันทรา
เพียงเต้นไป เต้นมา ในตาฟ้า
ชายกับกระต่ายว่าคล้ายกัน
กับหญิงรวยสวยนั้น คือจันชาย
ไม่รวยแต่ปรองคนสวย
สวยจริงหรือเปล่า
รวยทรัพย์นับแสนหลากหลา
ขอ
ย
เตือนเพื่อนหญิง เพื่อนชาย
จะกลายเป็นกระต่ายเต้นเออ แก้มหอมจัง
โดนัทรับรางวัลครับ
น้องโดนัทรับรางวัลด้วยนะคะ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับโดนัทนะครับชายสาม
ขอบคุณนะครับ
นานๆจะได้เล่นคู่กับโดนัทสุดที่รักเขา เขินม้วนเลย ชมว่าแก้มหอมอีก
ใช่นานมากแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้เกี่ยวกัน ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาแบ่งเขาด้วยนะ
โอ้เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วกระเป๋าเดียวกัน
พูดแล้วนะ
พูดแล้วพูดแล้ว
นี่ เป็นยังไงบ้างคบกับฉันมาตั้งนาน ไม่รู้ว่าเนี่ย เวลาไปข้างนอกแอบไปมองผู้หญิงคนไหนบ้างหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้
ไปข้างนอกจะไปมองใครล่ะพี่ก็อยู่กับเราตลอดนั่นแหละ
ไม่เชื่อหรอกฉันมั่นใจได้เลยว่าพี่เนี่ยต้องแอบมองสาวๆบ้านทุ่งลุยลายว่าสาวๆแถวเนี้ยเขาสวยกันมากมายเลย
โอ้ยสวยก็เรื่องของเขาเธอมีของดีอยู่จะกลัวอะไรล่ะ
พูดอย่างนี้ไปไหนไม่พ้นแล้ว
เออเดี๋ยวพี่จะต้องไปหาพี่เพนแข ไปเก็บดอกให้เขาซะหน่อย
ไปหาพี่เพนแขแล้วจ้ะ
ใช่
อย่างนั้นก็ได้งั้นพี่เนี่ยรีบไปหาพี่เพนแข พอเก็บดอกเสร็จแล้วก็รีบมาหาฉันนะจ๊ะแล้วฉันจะรออยู่ที่บ้าน
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ทำธุระเสร็จเดี๋ยวพี่จะกลับมานะรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
เด็ดรีบไปรีบมานะอย่าแอบไปเลสาวที่ไหนรู้หรือเปล่า
ใช่แล้วก็อย่าพูดอย่ากินเยอะล่ะอยู่ที่เนี่ย
ก็พยายามลดอยู่นี่ไง
โอเคโอเค
คงคาต้องไปหาพี่สะใภ้เป็นแข
ถึงยังเป็นยังไงก็รักนะ
เพื่อไปเก็บดอกตามหน้าที่ที่โดน
โชคดีนะจ๊ะ
ได้ไว้เจอกัน
ใช้
เจอกันนะจ๊ะ
นะ
ทั้งสอง
รีบไปรีบมานะ
ก็แยกย้าย จากกันเพื่อทำหน้าที่ของตน